สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ นะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ศาสตร์เอกอุเทพนิมิต
นะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยขึ้นเลยวะ
แล้ว
ในหน้าเฟซยัง
มาแล้ว
อืม
มาครับกดแชร์ออกไปนะ คนละ 9,999 แชร์ นะ ออกไป นะแล้วก็ถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูดวง
ถ้ามันล็อกอะไม่ล็อกค่ะ
ไม่หรอก
ต้องเอาน้ำมันมาใส่ รออาจารย์ก่อน
มากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับ กดแชร์ออกไปแซ่
ถอยมาใกล้ๆตรงกลางหน่อย
ก็เมื่อกี้ไงเก้าอี้อาจารย์โอมจะเหวี่ยงมาโดนอาจารย์ท็อปมาเด็กนะจะไม่ให้ห่าง
ถอยมาถอยมา โต้ก็ไม่หันแล้วไง
เอามานะก็เนี่ยเข้ามาใกล้แล้วเอามากดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ท็อปลองบอกอ่ะ
ก็ลองแล้ว
ยืดตัวขึ้นดิยืดตัวขึ้น
โธ่อาจารย์โอนี่เสริมขึ้นมาตั้งเบาะหนึ่งนะ
จะได้เท่าๆกันไง
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ
โอ้อุตส่าห์นั่งหอเต็มที่แล้วนะจะได้เข้ากัน
เร็วมีอ่ะเดี๋ยวมีคนมาถามแล้วเริ่มแล้วมาครับนะกดแชร์ออกไป
ไม่ได้แชร์อะไรเลยอันนี้เผลอแชร์เข้าไปอีกแล้ว
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเพียงเท่านั้น นะ เดี๋ยวตอบให้นะรอก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าลืมครับแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปแซ่นะ แก้ว เดี๋ยวดูให้ แกคนนี้จะมาถามชื่อแก้ว เดี๋ยวตอบให้นะแป๊บหนึ่งรออาจารย์โอ้ก่อน
มีกี่คน
มีมาคนเดียวตอนนี้ที่ถามนะสวัสดีค่ะ
รอก่อนได้ไหม
นะเดี๋ยวตอบให้นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเดี๋ยวตั้งคำถามทิ้งไว้กันนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ทิ้งคำถามกันไว้นะครับนะเดี๋ยวจะตอบให้ทีเดียวนะ ทิ้งคำถามกันไว้นะครับนะเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ
มาแล้วมาเดี๋ยวตรงนี้ก่อน อ่ะมาแล้ว
มา
มา แก้วันนี้คนญี่ปุ่นจะให้ไปหาไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะ ไม่ครับวันนี้ยังครับนะวันนี้ยังไม่พร้อมนะครับนะ เฮ้อญี่ปุ่นนะครับนะ
คุณอ้ำสวัสดีค่ะแชร์ด้วยนะคะถ้าเกิดอยากจะถามนะ
เข้ามากันนะครับนะ
แชร์แล้วเมการงานการเงินจ้า
เอาคำถามเดียวสินะ
เดี๋ยวดูไพ่มันจะออกไพ่เรื่องงานหรือเรื่องเงินอะไรคะ
ดู เดี๋ยวดูแล้วกันนะ ไม่ดีครับการงานมีปัญหาครับพูดตรงๆนะเงินก็ไม่ดีถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะ ไพ่มันไม่ดีตั้งแต่แรกมันก็ไม่ดีจริงๆนะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
น่าจะถามคำถามเดียวนะ เอาการงานหรือการเงินหรืออะไรเงี้ย ระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเกี่ยวกับคนที่เป็นบริวารในการทำงานของเราอะ
มาครับนะ
คนที่อายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เอาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ่ะ หน่อยพี่ที่เราชอบอยู่ตอนนี้พี่เขารู้สึกยังไงกับเราคะ
ไพ่บอกว่าเขายังไม่คือเขายังอารมณ์ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีนะไพ่มันเงี้ย
เหมือนเขาจะแบบคล้ายๆแบบ อารมณ์ปั่นป่วนอารมณ์แบบ ไม่แน่ใจ
ขึ้นลงง่าย
อารมณ์แบบ สับสนลังเลใจ สับสนไม่หมดเลย กับเราอะนะไม่รู้จะเป็นน้องหรือจะเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สับสนอะ เนย คนที่เราคิดอยู่เขาคิดยังไงกับเราคะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
คิดว่าเป็นเด็ก น่าเอ็นดู
อืม อืม
นะใช่ไหมเป็นไพ่เด็กนะคะ
อืม
หรือว่า ไพ่มีสองอย่างเด็กหนึ่ง สองเป็นแฟนเก่าหนึ่ง แฟนเก่ากลับมากิ๊กกันใหม่อ่ะไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ คนละ
คุณชนทิชาขอบคุณค่ะ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
อารมณ์แบบ สมมติโอ้ชอบท็อปอะแล้วท็อปรู้สึกสับสนว่าเออยายคนนี้จะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่คนละ
เออ
9,999 แชร์
ก้อยสาวสุไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ต้องมีผู้แชร์
แล้วก็บอกว่าสามีจะเลิกกับเราไหมคะเขายังรักเราอยู่ไหมคะ
อ๋อไม่ดูนะครับนะ
เรื่องเลิกไม่ดูนะคะ จะไม่ดูให้สามีภรรยาหรือคู่รักบาดหมางใจกันนะคะเพราะว่าเป็นจรรยาบรรณของหมอดูนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ดูให้คำถามนี้ถามใหม่นะคะถามใหม่คุณก้อยต้องแชร์ก่อนด้วยนะคะ คุณอ้ำนะคะคุณอ้ำมีผู้แชร์เอ้ย ไม่ใช่นี่นะเป็นรูปมือ มือคืออะไร
ไม่รู้สิคือถูกใจไว้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ช่วยกดแชร์ออกให้ด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์
คุณอ้ำแชร์ด้วยนะคะคุณก้อยแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์
นะ
ใครอยากดูคลิปเรานะคะอยากมาถามทุกวัน ติดตาม เขาเรียกอะไรติดตามไลฟ์สดนี้ไว้นะคะ
มาครับนะ
รายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะอ่ะคุณอ้ำมีแล้วค่ะ นุ่นภายใน อาทิตย์นี้เราดู3วันนี้นะคะทนายโป้งจะโอนเงินให้ไหมคะดู3วันนี้ก็จะโอนเงินให้ไหมทนายโป้ง
ก็ดีนะ
50-50นะ
ก็อย่างน้อยยังมีโอกาส50-50ครึ่งครึ่งอะนะให้เขาพิจารณาทุกอย่างก่อน
คือ3วันนี้อาจจะยังนะ เหมือนคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะต้องมีการคุยกันก่อน เมย์27 ปีสามีกับชู้สาวอักษรวอ เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแอบได้เสียกันแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ดูครับ ไม่ดูครับผม
โอ้โหกล้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตายแล้ว
ไม่ดูนะครับนะถ้าอยากโดนด่าต้องดูครับแต่ผมไม่อยากโดนด่าผมอยู่วงการนี้มานาน
กล้าถามขนาดนี้เลยแล้วคนอื่นเห็นด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ดูครับ
เราว่าเราไม่
ไม่ตอบอยู่แล้วเราไม่ตอบอยู่แล้วนะ
ประจานดีกว่า คืออาจารย์มองว่าคำถามแบบนี้มาถามให้คนอื่นเห็นน่ะเป็นการประจานตัวเองนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่ตอบให้ถ้าให้คุณเสียหายไปมากกว่านี้นะคะคือไปดูส่วนตัวดีกว่าแต่ว่า
มันจะเสียหาย
ในฐานะที่ว่าแชร์แล้วก็ถามข้ออื่นมานะคะคุณเมย์นะ
มาเข้ามาครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ทำไมเยอะแยะอะ ทำไมมีตั้งเยอะอะ
มีเยอะแยะเนี่ย
แล้วเขาให้แชร์ได้เหรอ
ได้ ฮะ
โอ้ยเสียงสูงเลย
นะอาจารย์โอ้ไม่แชร์เข้าไปละฮะ ฮะ
โอ้อยู่ด้วยเหรอเนี่ยชื่ออะไร
อยู่ สำนักอาจารย์โอ้ไง
เลขเด็ดงวดนี้เหรอ
นี่
เอาแล้ว โอ้อยู่
มาครับกดแชร์ออกไป
แล้วอะไรต่อนะอะไรต่อนะ
เอามีคนถามแล้ว ชื่ออะไร กุ๊กบ้านที่อยู่ตอนนี้มีโอกาสถูกฟ้องขับไล่ไหม
ก็เขาจะให้โอ้ดูตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไหนอะ อัม32แฟนจะติดมาไหมคะ จะติดมาไหมคะ
ติดม้าไหมหรือไง
ช่วงนี้เขาเงียบไปและเขาคิดอย่างไรจะติดต่อมาไหมคะอ่ะ จะติดต่อมาไหม โอ
มีปัญหาเยอะครับช่วงนี้ครับนะถ้าติดต่อคือแอบติดต่อนะครับนะ
้ เขาเงียบไปใช่ไหม เอาแล้วถ้าเงียบไปแบบนี้นะ ต้อง พูดได้ไหม
พูดไปเลยอยากพูดอะไรก็พูดไป
แล้วมันจะ
เรื่องของเขาเรื่องของเขาเขามีปัญหาอะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะคือคุณต้องไปตรวจเอาเองว่ามีอะไรข้างในเปล่าแค่นั้นจบนะโดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคือตอบให้ซอฟที่สุดก็คือแค่นี้นะ
ทำให้ คือไม่อยากพูดให้มัน
แค่นั้นแหละจบแล้วนะ
นั่นแหละ
นะไปต่อครับ
P20 มาดูส่วนตัวก็ได้นะถ้าอยากดูจริงๆเราอยากรู้จริงๆนะคะดูส่วนตัวทางแชทมามีค่าครูไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสองอย่างตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตไม่ดูข้างหน้านี้นะคะดูส่วนตัวเท่านั้นทางแชทมาได้ถ้าสนใจค่ะ P25 คนที่คุยอยู่ช่วงนี้เขารู้สึกยังไงครับ
ไพ่บอกเขาหนักอกหนักใจเครียดครับช่วงนี้ พูดตรงๆนะ
หึงหรือเปล่ามีเรื่องหึงหวงกันไหม
เขาเครียด
กุ๊กบ้านที่อยู่ตอนนี้มีโอกาสถูกฟ้องขับไล่ไหมคะหรือได้อยู่ยาวๆอยู่ได้ยาวๆ
ไพ่บอกว่าอยู่ได้ยาวๆครับมีโอกาสนะครับนะอยู่ยาวๆนะไพ่สามเกิน3 วันนี่นะไพ่มันว่าดีนะแค่นั้นแหละนะ
ให้ดีนะคะไม่ถูกขับไล่นะคะ
ว่างั้นนะว่าไปตามหน้าไพ่
คุณพี่จะถามซ้ำนะคะอาจารย์ตอบให้แล้วนะคะ พิมพ์พ่อของลูกที่เลิกไปแล้ว เขายังรักเมียเก่าคนแรกของเขาอยู่ไหมคะหรือเราคิดไปเองคะ
คืออะไรคือ
พ่อของลูกที่เลิกไปแล้วเขายังรักเมียเก่าคนแรกของเขาอยู่ไหมคะ
คุณเลิกกันไปแล้วไปขุดทำไม
จะไปขุดคุยกันทำไมอ่ะ
ไม่เข้าใจไม่ต้องไปตอบไม่ตอบ
แล้วในเมื่อเขาเป็นตั้งแต่สมัยโบราณค่ำคึขนาดนั้นแล้วก็เลิกกับเราไปแล้วด้วยเราไปอยากรู้เพื่ออะไรอะคะ
ไม่ดูครับนะเรื่องนี้ครับม
เอาขอโทษนะแต่ว่าถามข้ออื่นดีกว่านะคะคุณพิมพ์นะ
ันเป็นการไปชวนคนทะเลาะกันครับเราถึงไม่ดูนะ
อมริตานะคะขอบคุณค่ะ อ่ะอมิตาอีกอมิตา
อืม
โอม28แม่ของลูกกับคนใหม่จะอยู่กันได้ไหมครับ
อ๋อไม่ดูครับนะ
พอลูกสาวผมอยู่กับเขา5 เดือนเอง
เออ
อะไรวะ ลูกสาวอยู่
ลูกสาวลูกติดไปไง
ลูกสาวผมอยู่กับเขา 5 เดือน
ลูกของเขาไงติดไปไงเราดูให้ไม่ได้
ก็ใช่ไงแล้วอยู่กับเขาห้าเดือน
เรื่องเลิกเราดูให้ไม่ได้นะ
แล้วแม่ของลูกกับคนใหม่จะอยู่กันได้ไหม
ไม่ดูครับ
คือถ้าเกิด
จริงๆต้องไปดูด้านหลังไม่ดูด้านหน้า
อาจารย์ท็อป อาจารย์ท็อปลอง
ไม่ดูไม่ดู ไม่ดูมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนเกินไม่ดู
คือไอ้เรื่องรักษาเศร้าเราไม่อยากดูข้างหน้านี้นะคะถ้าเกิดสนใจถ้าแชทมามีค่าครูดูได้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดส่วนตัวดูได้ทุกเรื่อง
คือปัญหาคนในครอบครัวเราไม่ดูไม่ปัญหาคือว่าคุณมีปัญหากันแล้ว หมอดูมานั่งดูซับซ้อนให้ไม่ดู
คือถ้าเกิดเคืองเคืองกันอยู่เงี้ย
อืม
เราไปช่วยอ่ะก็ดีแต่เขา
อืม
เวลาเขาไปดีกันอ่ะเราเป็นไร
ไม่ดูครับนะถึงบอกมันมีปัญหาทีหลังครับเราไม่ดูนะครับนะ
พอเขาไปดีกัน
เออพอละพอละอาจารย์โอแค่นั้นแหละเออนะเราไม่ดูนะ ไม่ดู
เราก็เป็นหมานะคะพูดตรงๆ
ผมเลือกนะครับ
อ่ะเมค่ะเมขอเปลี่ยนคำถามนะคะสามีชื่อหนึ่งค่ะ
อืม อ่า
อาการปวดคอทางด้านหลังของสามีเป็นเพราะอะไรคะมีเกณฑ์จะหายไหมคะ
ปวดคอคุณนี่มันฝากถามกันมาเลยนี่หว่า
อ๋ออันนี้มัน
อืม เป็นคำถามของสามี
เอาเอา เอาจะถามเรื่องสามีเหรอ
อ๋อเราไม่ดูนะครับถ้า
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องของเขาใช่ไหม
อืม
ก็เราดูให้คุณไงคะคุณเมย์เนี่ยที่เป็นรูปเนี่ยเป็นรูปคุณเมย์ใช่ไหมคะแล้วก็จรูนรักชุ่มชื่นเนี่ยคุณเมย์ใช่ไหม แล้วคุณเมย์จะถามเรื่อง ให้สามีเหรอคะแล้วรูปสามีก็ไม่ใช่โปรไฟล์สามีก็ไม่ใช่ไง
ไม่ดูนะไม่ดูไม่ดู
นึกออกไหมเอาดูเรื่องตัวเองนะคะ
อืม
<sighs> เหนื่อยวะพิมพ์เลิกกับพ่อของลูกครั้งนี้ขาดกันแล้วหรือยังเนี่ยเดี๋ยวนี่ไม่ดูใหญ่เลย
อืมก็บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาอย่างเงี้ยเราก็จะดูให้แต่คำถามแต่ละคำถามวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เรื่องนะเพราะเราก็พยายามแล้วนะครับนะที่จะดูให้ซอฟที่สุดแล้วก็ใครที่ถามแรงๆเข้ามาถามว่าเพราะอะไรเพราะหมอดูเคยดูแล้วแล้วพอดูเสร็จแล้วมันก็มีปัญหาเข้ามาทีหลัง feedback มันกลับมาไม่ดีไอ้เรื่องคนที่ว่าคุณจะมีชู้ใครจะเลิกกับใครแล้วลูกติดอะไรกับใครไปหรือว่าใครเนี่ยเลิกกับใครแล้วเราอยากจะไปรู้ทำไมนะครับถ้าอยากรู้จริงๆต้องไปดูด้านหลังผมถึงไม่ดูด้านหน้าเพราะอะไรเพราะเคยดูแล้วแล้วปรากฏมันมีปัญหาผมทำไลฟ์สดมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่มีการทำไลฟ์สดนะอ่ะเวลามันก็น่าจะหมดแล้วแหละแล้วเดี๋ยวไปทำรายการอื่นนะ 18 นาทีแล้วไปแล้วครับนะ
โอ้